นี่ค่ะ มาม่าเผ็ดคูณสอง คำใหญ่ๆไปเลยนะ ไม่ได้ปรุงเพิ่มนะ อืม อืมขนลุก เผ็ด อืม อืม
ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้แน่เนอะจ้า จะมีเวลาก็เข้ามาคุยในไลฟ์สด คลิปจะดีหรือไม่ดีอย่างไร ก็คอมเมนต์ได้ใต้คลิปไง บอกกันให้รู้ให้เข้าใจ กันได้อย่างดี รักนะจ๊ะจุ๊บจุ๊บ